ในช่วงรู้สู้โลกวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้การนวดกดจุดสะท้อนฝ่ามือ เพื่อลดอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ลัดดาวัลย์ อุ่นประเสริฐพงษ์นิชโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะค่ะ
อยากจะทราบว่าฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะ เกี่ยวเนื่องกับอาการวิงเวียนศีรษะได้ยังไง
ค่ะ อ๋อค่ะ คือจุดบนฝ่ามือของเราเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวแทนอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ นับตั้งแต่ส่วนของหัวแม่โป้งก็จะเป็นที่อยู่ของสมองนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของกระดูกสันหลัง จุดใจกลางฝ่ามือเราเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของจุดศูนย์รวมประสาทนะคะ
ค่ะ
ตลอดจนบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของกำบังลมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะยกตัวอย่าง คลื่นไส้อาเจียนจากการให้เคโมเทอราปีหรือยาเคมีบำบัดในคนไข้โรคมะเร็งนะคะ
ใน ผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
ค่ะ ขณะที่ให้เคโมเนี่ยคนไข้อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้ ผู้ดูแลหรือตัวคนไข้เองเนี่ยสามารถที่จะนวดตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการกดจุดต่างๆเนี่ยยกตัวอย่าง เวลาที่คนไข้ขย้อนจากเคมีบำบัดจุดที่เป็นกระบังลมนั้นเนี่ยช่วยได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำการกดพาดไปจากส่วนของเนินใต้หัวแม่โป้งไปยังเนินใต้ นิ้วก้อยนะคะ
คือเราต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์นี้คือเป็น
ใช่ค่ะต้องติ เป็นไม้กดจุดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม้กดจุดเนี่ยเราจะใช้ส่วนที่เป็นปลายเล็กนะคะ เราจะไม่ใช้ข้างใหญ่ ทำไมต้องใช้ปลายเล็กก็เพราะว่าเราต้องการไปยังจุดที่เราต้องการ
ค่ะ
ให้ถึงจุดที่ควรจะเป็นนะคะ ทีนี้การถือไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ต้องมีวิธีการจับไม้ด้วยคือ
ใช่ค่ะ ไม้นั้นจะต้องอยู่ในอุ้งมือเรา
ค่ะ
แล้วการถือนั้นเนี่ยเราก็จะถือไม้เนี่ย ต่ำจากปลายนิ้วชี้ละประมาณ1เซนนะคะ
ต่ำกว่านะคะประมาณ
ต่ำกว่า เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะก็จะเป็นมือนิ้วชี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นหลักยึดนะ
ค่ะ
สมมุติว่าเรากดไปที่จุดศูนย์รวมประสาทก็จะกดลง กดลง นะคะ แต่การกดลงนี่คือการรักษาละ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะกระตุ้นการไหลเวียนของพลังเนี่ย ก็จะเป็นการกดนับ10นะคะ ด้วยการใส่แรงลักษณะที่เป็นเนิบหน่วงและเน้น
ค่ะ
นั่นจะเห็นได้ว่าศอกของอาจารย์นั้นจะค่อยๆยกขึ้นนะคะ
อ๋อคือถ้าเรากดไว้แล้วพอเรายกศอกแรงกดก็จะเพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะแล้วมากขึ้นแล้วตัวเรานั้นเนี่ยก็จะโน้มไปข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้หลักการเราไปกดแบบนี้ไม่ได้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ อืม
จะต้องกดเนิบหน่วงและเน้น พอเน้นเนี่ยเราจะนับ10นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนที่เรากดเน้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่า แรงที่เราส่งจากปลายไม้เนี่ยมันไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
อันนี้คือเราเริ่มต้นจากจุดกึ่งกลางฝ่ามือ
จุดศูนย์รวมประสาทซึ่งจุด
เรียกว่าจุดศูนย์รวมประสาท
ใช่ค่ะ
แล้วกดทิ้งไว้ประมาณนับถึง10 กี่ครั้งคะอาจารย์
นับ1 ถึง 10ค่ะ ก็จะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็น2ไหมคะก็จะยกขึ้นนะคะพอ10เราก็หยุดนะคะแล้วจากนั้นเราก็เปลี่ยนไปยังจุดอื่นๆนะคะตอนนี้จุดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะมาที่สมองตรงใจกลางของหัวแม่โป้งเนี่ยตรงนี้ก็คือสมองใหญ่
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เทียบได้กันกับส่วนของที่เราเรียกว่าไฮโปทาลามัสหรือ pituitary gland นะคะแล้วจากนั้นก็จะเป็น
ค่ะ ขยับมาสักนิดหนึ่ง
ขาขยับมาด้านข้างด้านข้างนั้นก็จะเป็นลักษณะต้านกันแบบนี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาอีกด้านข้างเช่นกัน
ค่ะ สองข้างเลยนะคะ
ก็ ใช่ค่ะสองข้างเลย
ฝั่งนี้คือเป็น
เป็นส่วนของจมูกและอวัยวะในการทรงตัว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำในช่องหูไม่เท่ากันเนี่ยตรงนั้นก็สามารถที่จะช่วยได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อ วิงเวียนจากปัญหาบ้านหมุนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ได้ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของด้านข้างตรงนี้คือใช้ลักษณะไหนคะ
ด้านข้างคือกระดูกสันหลังเพราะนั้นกระดูกสันหลังเราจะคูดลงจากหัวแม่โป้งลงสู่ฐานมือ แล้วการคูดนั้นเราจะไม่คูดขึ้นคูดลงนะคะเพราะถ้าคูดขึ้นคูดลงเนี่ยพลังผิดทิศ
ค่ะ
พลังก็จะย้อนสอนไปค่ะ ซึ่งแทนที่ว่าจะได้ พลังเต็มร้อยมันจะถูกหักล้างถ้า
แล้วเรามีหลักการจำไหมคะอาจารย์ว่า
ค่ะ
บริเวณไหนควรจะนวดไปในทิศทางไหน
อ๋อตรงนั้นเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะเพราะทิศของพลังเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญพลังนั้นต้องวิ่งเข้าสู่หัวใจ พลังที่จะเกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
นะคะเมื่อเม็ดเลือดแดงนั้นเนี่ยนำพลังเราก็ไปสู่หัวใจการไหลเวียนเลือดดีก็จะทำให้เรามีพละกำลังที่ดีแล้วก็จะทำให้อวัยวะในส่วนที่จะส่งเลือดไปนั้นเนี่ยทำหน้าที่ในการทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
หมายความว่าถ้าจากมืออย่างเงี้ยก็คือพยายามมาในทิศทางที่เข้าสู่หัวใจถ้าขาก็ต้องเป็นแนวขึ้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะส่ง ถูกต้องค่ะเพราะว่าจะมีเส้นเลือดดำที่จะดึงขึ้นมาที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
venous return เนี่ยนะคะเข้าสู่หัวใจเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจากเท้าเนี่ย เรานอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
การนวดทิศทางนั้นเนี่ยจะต้องลงมาที่ส้นเท้า นะคะเราจะไม่ย้อนขึ้นเด็ดขาดเลยค่ะ
มีจุดไหนอีกคะอาจารย์ส่วนรวมประสาทจุด
โอเค
สมองใช่ไหมคะตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
จมูกและการทรงตัว
ใช่ค่ะแล้วจากนั้นก็เป็นกระดูกสันหลังก็คือจะพาดจากหัวแม่โป้งลงสู่เส้นสร้อยข้อมือ
กระดูกสันหลัง
และบริเวณนี้คือส่วนที่อยู่ของ ลำไส้นะคะ
ค่ะ
รวมทั้งกระเพาะอาหารก็จะอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งถ้าใครมีแผนที่เนี่ยเราก็จะมีแสดงไว้นะคะว่าจุดไหนจะเป็นจุดของอวัยวะส่วนไหน
ค่ะ
ทีนี้ เวลาที่คนไข้คลื่นไส้อาเจียนและขย้อนเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะ เวลาที่เรากดนั้นตรงนี้ก็จะมีหลักยึดอีกอย่างหนึ่งว่าลำไส้มนุษย์เราเนี่ยจะขึ้นมาจากด้านเขาเรียกเป็น ascending colon คือส่วนที่มันเป็นขึ้นมาแล้วพาดมาตรงกลางที่เราเรียกว่า
ค่ะ
transverse แล้วลงไปยังส่วนล่างพร้อมที่จะเป็นอุจจาระออกมา
ค่ะ
ดังนั้นการกดเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นมือขวา เราต้องกดย้อนขึ้น
ค่ะ
แล้วมาขวางแล้วก็ลง เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นท้องผูกเนี่ยเราก็สามารถจะช่วยกระตุ้นส่วนของลำไส้เนี่ยให้สามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ
อืมแล้วทางฝั่งด้านขวาล่ะคะ
ค่ะ ทางด้านขวานี่ก็จะต้องกด ดันขึ้นแล้วขวาง
ดันขึ้น
ขวางมาก็คือขวางใช่ค่ะ
อย่างนี้เหรอคะ
แล้วก็ซ้ายก็จะลง
เป็นลักษณะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ก็คือสองมือรวมกันเนี่ยเท่ากับคนหนึ่งคน
ค่ะ
ด้านขวานั้นก็จะขึ้นแล้วขวาง แล้วก็พร้อมที่จะลงทางด้านซ้าย
อาจารย์คะถ้านวดกดจุดผิดจุดบ้างแรงไปบ้างเนี่ยมีอันตรายไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีนะคะ นวดกดจุดนั้นถ้าผิดจุด ผิดจุดนั้นผิดจุดอย่างไร และนี่กรณีที่เราบอกเราไม่รู้นะว่าจุดนี้เป็นจุดอะไร การนวดไปเนี่ยขอให้ได้ยึดหลักของพลังว่ามันจะต้องส่งเข้าหาหัวใจ ตรงนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไปกดย้อนขึ้นเนี่ยนั่นคือปัญหา
ค่ะ
นะ แต่นี้หลักการในการกดเนี่ยถ้ากดเบาเกินไปไม่ได้ประโยชน์นะ เหมือนกับไปแตะแตะแตะแบบเนี้ย ก็คือ ทำให้เราเพียงแค่สุขสบาย
อา
แต่เราไม่ได้ไปปรับหน้าที่การทำงานของอวัยวะนั้น
มีผลต่อการรักษา ก็คือต้องออกแรงสักนิดหนึ่ง
ๆใช่ค่ะ แรงนั้นเนี่ยถามว่าเท่าไหร่ เขาบอกให้ดูที่สีหน้าของคนถูกนวด ถ้าคนไข้หน้านิ่วคิ้วขมวดเนี่ยแปลว่าเขาเจ็บละ เพราะฉะนั้นดิฉันเองเนี่ยจะสอนผู้เรียนเสมอเลยนะคะว่า หน้าของคนไข้เราต้องหันไปมองด้วย ไม่ใช่ว่านวดแต่เท้าแต่มืออยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อา
นะคะ ตรงนั้นน่ะสำคัญ
อาจารย์คะแล้วอาจารย์ศึกษาวิจัยด้วยในผู้ป่วยจริงๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นผู้ป่วยที่วิงเวียน
ค่ะ อ่าฮะ
ศีรษะจากการให้เคมีบำบัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอหลังจากที่ได้รับการนวดผสมผสานไปกับการรักษาแล้วเนี่ยอาการเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 เขาดีขึ้นนะคะ เขาสุขสบายขึ้น ณ วันนี้เราเห็นไหมคะว่าเวลาคนไข้อยู่ในห้องที่เราเรียกเป็น short stay ที่สำหรับเคมีบำบัดเนี่ย เราจะมีลักษณะของ armchair เป็นลักษณะของที่นั่งที่ มีที่วางแขน
ค่ะ
แล้วเท้าคนไข้ก็จะ extend ออกไปนะ ยืดออกไป
ยืดออกไปค่ะ
นะ การนวดเนี่ย ถ้ามีญาติเข้าไปช่วยนะคะ ในระหว่างที่เขาได้เคมีบำบัดเนี่ย คนไข้จะสุขสบาย คนไข้จะรีแลกซ์ แล้วคลื่นไส้อาเจียนของคนไข้ก็จะดีขึ้น วันนี้เราจะเห็นคนไข้เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย ก่อนให้เคมีบำบัดเขาจะพกละ ยาหม่อง ยาดม
ค่ะ
ของอมๆเปรี้ยวๆนะคะ นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย มันจะไม่มีอะไรหนึ่งอย่างดีที่สุด แม้กระทั่งยาลดอาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้คนไข้หายจากคลื่นไส้อาเจียน 100% นะคะ ยังมีช่องว่างอยู่ ตรงนี้แหละคือจุดสำคัญที่เราจะคิดถึงสิ่งที่ไม่ใช่ยา วันนี้การนวดกดจุดสะท้อนฝ่ามือหรือฝ่าเท้าก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่เราเรียกเป็น non pharmacologic treatment คือการรักษาโดยที่ไม่ใช่ยาเข้ามาช่วยเติมเต็ม
ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถนำกลับไปดูแลตัวเอง แล้วก็คนใกล้ตัวได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องค่ะ